สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทย 7 สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2569 นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 สีเวลาประมาณบ่าย 2 ครึ่งเป็นต้นไป 2 คู่แรกนั้นก็จะเป็นมวยรอบปูนเสือนะครับ พิกัดน้ำหนัก 116 ปอนด์ คู่แรกก็จะเป็นเพชรสิงขอนสสมานกาเมนพบกับทางด้านเงาเพชรโคลิตะมวยไทยพิกัดน้ำหนัก 116 ปอนด์ คู่ที่ 2 เมืองช้างสเดชพันธ์พบกับหัสดี ตีน้อยขชินพิกัดน้ำหนัก 116 ปอนด์ คู่ที่ 3 กัปตันวันของโอม WKO พบกับทางด้านจิรวัตรสราชภูมิพิกัดน้ำหนัก 114 ปอนด์ และคู่เอกรายการนี้ก็จะเป็นเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินพบกับท่านสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องพิกัดน้ำหนัก 113 ปอนด์ นี่คือคู่มวยและน้ำหนักในวันนี้ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด สิ่งดีๆที่ผมแนะนำ @24py ไลน์พักยกระบบอัตโนมัติ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ทำไมผมถึงแนะนำนะครับที่ตรงนี้ ราคาเรทข้อมูลมวย มีพร้อมครบวงจร เรทช่อง 7 สีช่อง 3 บอมน้อยได้เปิดมาก่อนวันชก2วัน3วัน รายการศึกในวันรายการยอดฮิตในเวลานี้เปิดมาก่อนวันชกเป็นอาทิตย์ แล้วก็ทุกวันที่มีมวยก็จะมีราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก เราเข้าไปศึกษาเราเข้าไปดูไว้ นำมาเปรียบเทียบกับราคาเรทก่อนมวยขึ้นชก เรทไหลต่อไหลรองไปทางไหนเราก็จะรู้ เราก็เห็นด้วยตนเองนะครับไม่มีใคร หลอกเราได้ที่สำคัญที่ตรงนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย นำข้อมูลไปตัดสินใจ เพื่อจะหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ ที่ตรงนี้ราคา100 ละบาท200 ละบาทเปิดให้เรารอกตัวบางทุนใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทอง เลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ @24py ที่เดียวจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นเพชรสิงห์ขอนชอสมานกาเมนประเภทหนักแรง สู้ดีแต่ว่ากระดูกการเป็นมวยยังน้อย เจอกับเงาเพชรกุลิตะมวยไทยตัวนี้เขาในเหนียวหนึบ แต่ว่าชอบพลิกแพ้ ราคาแพงบ่อยๆขึ้นมาเรทค่อนข้างแพงแต่แพ้ประจำ เมื่อรอบปูนเสือที่แล้วเนี่ยไม่ผ่าน ครั้งนี้มาใหม่ ต้นๆไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกล่วงหล่นเนี่ยผมว่าอัดกระจาย รูปร่างดีเข่าในเหนียวหนึบ ครั้งนี้ไม่ได้คุมน้ำหนักเยอะ น่าจะ เอาชนะได้ไม่ยาก เปิดหัวมาทำทุนครับเงาเพชรโคลิตะมวยไทย หนักแรงดีกว่าเยอะ คู่ที่2ครับเมืองช้างสเดชพันธ์หนักแรงมั่นคง เจอกับหัสดีทีน้อยขชิน ตัวนี้ก็เป็นปีชาสการไฟฟ้ากระดูกดีแข็งแกร่ง เป็นตัวเต็งด้วยนะผมมองว่าเป็นตัวเต็ง สำหรับผมนะ ผมมองหัสดีทีน้อยขชินวันนี้เป็นตัวเต็งเมื่อรอบบุญเสือครั้งนี้ด้วย เป็นที่เด็ดในรายการตัวที่2ครับประเภทผิดชั้นผิดประเภทอยากได้เท่าไหร่จัดเอาครับหัสดีทีน้อยขจินซ้อม ที่ค่ายหนึ่งชัยวัฒน์นะครับมาดูคู่ที่3ครับกับตันวันของโอมดีวเคโอเขาในเหนียวหนึบหนักแรงเจอกับจิรวัฒน์ประเภทเตะแต่รุนแรงทุกลูกมั่นคง คู่นี้ไม่ห่าง ส่วนตัวผมชอบไปที่จิรวัฒน์สราชภูมิน่าติดตามครับและคู่เอกของรายการวันนี้เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินเขาในเหนียวหนึบสูงยาวเจอกับสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่อง สิงห์ดำในแข้งเนียน ฉลาดหลักเหลี่ยมดีรวดเร็วต้นๆไปก่อนแน่นอน ลงทุนรองมาที่เพชรบ้านไร่ครับ ต้นๆเนี่ยอาจจะเดินรับแข้งรับเข่า รับหมัดรับศอกแต่ว่าปลายๆจับทีคล้องทีเมื่อไหร่ราคามาแน่ ก็รอเบียดท้ายๆลงทุนได้เยอะน่าติดตามครับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกนั้นเงาเพชร โคลิตะมวยไทยอยากได้เท่าไหร่ชัดเอาครับคู่ที่2หัสดีทีน้อยขจินได้เปรียบครบวงจร ดูว่าผิดชั้นผิดประเภทอยากได้เท่าไหร่จัดเอาจัดเอานะครับ คู่ที่3ครับชอบที่จิรวัฒน์สราชภูมิ ชกสม่ำเสมอมั่นคงกว่า และปิดท้ายด้วยการเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินเขาในเหนียวหนึบรอเบียดไปปลายเป็นต่อต้องต่อเป็นรองต้องติดตามครับขอบคุณสำหรับคำใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ